เข้าไปในบ้าน
โอ้ เพิ่ม ท่าทางต้องเพิ่มเนี่ยเพิ่มไปเนี่ย เล่นเกมแบบนี้ไม่เพิ่มไปเน็ตมันเล่นไม่ได้
โอ้ไม่ถึง
โดน โอ้ย
อ้าวโฟไปนู่นนะ
ไม่รู้ผมเป็น ไม่รู้ขยับมามั่วๆเลย
เดี๋ยวผม อะไรระเบิดวะ
โอ้ยโดนยิงแล้ว
มันมองยากเหมือนกันนะเนี่ย
อืมของจริง เป็นดงเลย ลงไปหนึ่ง โอ้ย เวลาหาลามไม่ได้แล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย ถามจริงเหอะ ไอ้ซีถึงสี่ที่ผมมันไม่อยากใช้มากที่สุดก็คือไอ้เนี่ย
อะไร
รถถังอะดิ
หมดแล้วเหรอ ทหารราบอะ
แล้วกูมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย
กระสุนจะหมดเหรอ
โอ้โห โอ้โหยิงไม่ทัน
เออกระสุนพี่เหลือสองนัดอะ
โอ้ย เฮ้ย มึงกี่ทางวะเนี่ย เยอะเหลือเกิน
เออมันเยอะ มันอยู่ที่สูงกว่าด้วย
เห็นอะไรอยู่ข้างบน
กระสุนหมด
โอ้ยเรื่อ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 ย เดี๋ยวกูต้องไปทางไหน
ขึ้นไปด้านบน
มันเกินต้องหาทางขึ้น มันเบื่อเลย มันมีย้อยไหมเนี่ยยิงไม่ค่อยดูเลย
ไม่มีไม่มี
เอาไม่มีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ยิงไม่ค่อยดูเลย
อาจจะเพราะว่าเป้ามันสายต้องการหายใจ
ผม อ๋อ
เพราะมันจะมีสายนิดนึงอะ แล้วก็ยิงดักหน่อย ถ้ามันวิ่งอะ
โหถ้างั้นผมต้องปรับ toggle เลย ต้องปรับเป็น toggle โอ้ย กูกำลังปรับปุ่มอยู่ไอ้นี่เนี่ย
นี่
เดี๋ยวปรับปุ่ม ปรับปุ่ม โฟนแล้วก็ ปรับเป็นอันนี้ อันนี้เคลียร์ เคลียร์ผัด แบบนี้น่าจะดีขึ้น นี่สกอร์ลังท้ายเลยมากด
ไม่เป็นไรหรอก จบแล้ว
สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ
คือ
ยิง <laughs> ยิง นอกนั้นกูไม่รู้เลย